สวัสดีค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลค่ะ วันนี้ค่ะหมอจะเล่าเรื่องของการแปลผลค่าการทำงานของไตที่น่าสนใจสำหรับผู้ป่วยรายหนึ่งให้ฟังนะคะ โดยสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะ ก็มาปรึกษาหมอด้วยความกังวลใจนะคะว่ามีค่าการทำงานของไตที่สูงกว่าปกติ แล้วก็ตรวจแต่ละครั้งค่ะ ค่าการทำงานของไตก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็สงสัยว่าเมื่อไหร่ค่าการทำงานของไตของตัวเองเนี่ยค่ะ จะดีขึ้นตลอดสักทีหนึ่งนะคะ จะคลายความกังวลใจได้สักทีได้ยังไงกันนะคะ โดยวันนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นผลเลือดจริงของผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะ ที่ปรึกษาหมอเข้ามาค่ะ 3-4 ปีก่อนนะคะ ไม่ได้รักษาด้วยกันค่ะ ก็อันนี้เป็นผลเลือดจากการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ปี 2559 นะคะ ก็ค่าผลเลือดตามนี้เลยนะคะ ครีเอตินีน 1.16 ค่ะ แล้วก็แปลงมาเป็น GFR ที่เราก็จะเรียกกันว่าเป็นค่าการทำงานของไตนะคะ ได้ 75 ค่ะ แล้วก็ณตอนนั้นนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็แข็งแรงสบายดีนะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ คิดว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะ จนผ่านมาค่ะอีก 2 ปีนะคะ ก็ตรวจเลือดซ้ำค่ะ ค่าการทำงานของไตเป็น 1.28 นะคะ แล้วก็ GFR ได้ 66 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้จะเริ่มเป็นปีนี้แล้วนะคะ ก็คือประมาณสัก 1 เดือนที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่าเป็น วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปี 62 นะคะ ค่าครีเอตินีนค่ะ จะเห็นว่าจาก 1.16 นะคะ ขึ้นมาเป็น 1.28 แล้วก็ขึ้นมาเป็น 1.32 นะคะ แล้วก็พอมาเรียงเป็น เปอร์เซ็นต์การทำงานของไตก็คือตัว GFR ค่ะ ก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะคะ จาก 75 ก็เหลือ 66 แล้วก็เหลือ 62 นะคะ ทีนี้ก็เริ่มมีความกังวลใจแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ จะเห็นว่าค่าครีเอตินีนก็สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ GFR ก็ลดลงนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะครีเอตินีนเป็นยังไง GFR เป็นยังไงนะคะ อันนี้หมอเล่าเบื้องต้นก่อนนะคะว่าครีเอตินีนเป็นสารตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นการเจาะจากเลือดนะคะ แล้วก็เราจะเรียกว่าค่าการทำงานของไต เสร็จแล้วเขาจะมาใช้ค่านี้ค่ะคำนวณ เพิ่มเติมนะคะ โดยดูจากว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เชื้อชาติแบบไหน แล้วก็คำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไตนะคะ ยิ่งถ้าเกิดในเบื้องต้นนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่ามีค่าครีเอตินินสูงนะคะ ก็มักจะแปลความว่าค่าไตอาจจะเริ่มมีความผิดปกติ แล้วก็ถ้าครีเอตินินยิ่งสูง ก็พอมาคำนวณเป็น GFR ก็คือค่าเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตเนี่ยค่ะ ก็จะ ลดลงเรื่อยๆนะคะสำหรับผู้ป่วยท่านนี้ค่ะก็พอวันที่ 11 เดือน 11 นะคะก็ GFR เหลืออยู่แค่ 62% เท่านั้นเองนะคะก็กังวลใจนะคะอีก 1 สัปดาห์ต่อมาค่ะก็มีการตรวจเลือดเพิ่มเติมนะคะจากครีเอตินิน 1.32 ค่ะก็ขึ้นมาเป็นครีเอตินิน 1.38 นะคะแล้วก็อย่างที่หมอเล่าไปนะคะพอครีเอตินินเริ่มขึ้น GFR ก็จะลดลงค่ะ GFR จาก 62 ก็เหลืออยู่ 59 นะคะ ทีนี้ก็ ตรวจที่โรงพยาบาลเดิมก็คือ 4 ครั้งอย่างนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะงั้นลองมาตรวจอีกทีหนึ่งนะคะก็มาตรวจกับหมอวันที่ 19 เดือน 11 นะคะปีนี้นี่เองนะคะ ในเบื้องต้นนะคะหลังจากที่หมอมีค่าเลือดนะคะ4ครั้งอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะดูในเบื้องต้นของค่าตัวเฉพาะตัวครีเอตินินก่อนนะคะจะเห็นว่า ค่าครีเอตินินแต่ละครั้งค่ะของ ผู้ป่วยท่านนี้นะคะโดยดู เฉพาะครีเอตินินอย่างเดียวอะค่ะจะเห็นว่าค่าครีเอตินินไม่เคยต่างกันเกิน 0.3 เลยเห็นไหมคะ 1.1 มาเป็น 1.1 มาเป็น 1.2 อันเนี้ยก็ต่างกันแค่ 0.1 ใช่ไหมคะแล้วก็ 1.2 มาเป็น 1.3 อันนี้ก็ต่างกันแค่นิดเดียวนะคะหมอก็แค่จะเพียงเล่าให้ฟังว่า ใน ค่าตัวเลขแบบนี้ค่ะค่าครีเอตินินที่จะต้องมีการขึ้นขึ้นลงลงนะคะจะเห็นว่าตรวจกี่ครั้งกี่ครั้งใช่ไหมคะค่าครีเอตินินไม่เคยเท่าเดิมเลยนะคะอันเนี้ยที่จริงแล้วอันนี้ก็คือเป็นผลเลือดของค่าครีเอตินินที่เวลาหมอแปลความอะค่ะหมอก็จะแปลว่าอย่างเงี้ยก็คือเป็นค่าการทำงานของไตที่เท่าเดิมที่คงที่นะคะจะยกเว้นแค่ในกรณีเดียวนะคะเช่นสมมุติว่าวันที่ 19 นะคะผู้ป่วยท่านนี้มาตรวจกับหมอนะคะจะเห็นว่าครีเอตินินจาก 1.38 ใช่ไหมคะลดลงเป็น 1.26 แล้วก็ GFR จาก 59 ก็ขยับขึ้นมาเป็น 66 นะคะวันนั้นมาตรวจด้วยกันก็ดีใจนะคะว่า ทำไมมาตรวจกับหมอแล้วปรากฏว่าค่าไตดีขึ้นซึ่งที่จริงหมอก็จะเล่าว่ามันไม่ใช่ว่ามาตรวจกับหมอแล้วค่าการทำงานของไตของเขาดีขึ้นนะคะก็คือ ค่าการทำงานของคนไข้ท่านนี้ค่ะก็คือประมาณนี้อยู่แล้วนะคะก็คืออยู่ที่ระดับประมาณสัก 60% ต้นๆนะคะ อยู่แล้วค่ะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะมาตรวจกับหมอหรือจะไปตรวจกับคุณหมอท่านใดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็ยังมีความกังวลใจอีกนะคะอีก 2 อาทิตย์ค่ะขอมาตรวจซ้ำนะคะจะเห็นว่าค่าครีเอตินินจาก 1.26 ค่ะก็ขึ้นไปเป็น 1.3 GFR จาก 66 ก็ลงมาเป็น 63 อีกแล้วนะคะสำหรับ ในการที่มีผลการทำงานของไตที่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยตลอดเวลา หมอจะขออนุญาตเล่าให้ฟังในวิดีโอนี้นะคะว่าอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับการตรวจค่าการทำงานของไตนะคะจะ แทบไม่มีครั้งไหนเลยนะคะหมอก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่า ตอนเช้านะคะมาตรวจด้วยกัน แล้วก็หมอให้ตรวจเช็คเลือดค่ะ ดูค่าการทำงานของไต ดูค่าครีเอตินีนเนี่ยค่ะ เช่นได้ 1.1 นะคะ แล้วก็พอตอนเที่ยงตรวจซ้ำอีกทีนึงค่ะ อาจจะกลายเป็น 1.12 นะคะ พอตอนเย็นอาจจะกลายเป็น 1.0 แบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วค่ะ การทำงานของไตของท่านในวันนั้นทั้งวันค่ะ อาจจะเท่าเดิมก็ได้นะคะ ดังนั้นแล้วในกรณีอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่จะ สงสัยว่าอันเนี้ยไตดีขึ้นแล้วจริงๆนะ หรือไตแย่ลงแล้วจริงๆนะ เราก็จะดูจากการที่ว่าครีเอตินีนค่ะ ในถ้าเกิดครีเอตินีนเปลี่ยนแปลงเกิน 0.3 นะคะ อันนี้จะถือว่าเริ่มผิดปกติแล้ว หรือเปลี่ยนแปลงไม่ถึง 0.3 แต่ว่าเป็นอย่างเงี้ย ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ เช่นหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติผู้ป่วยท่านนี้นะคะ สมมติค่าครีเอตินีน 1.1 นะคะ ครั้งหน้ามาก็ 1.2 ใช่ไหมคะ ต่างกันแค่ 0.1 หมอก็บอกไม่เป็นไรใช่ไหมคะ สมมุติครั้งหน้ามา 1.3 ต่อมา 1.4 และ 1.5 และ 1.6 ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อให้ต่างกันแค่ 0.1 นะคะ ไม่ถึง 0.3 ก็จริง แต่ปรากฏว่าขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างเงี้ย ก็จะถือว่ามีความผิดปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเกิดของท่านใดค่ะ ขึ้นบ้าง แล้วก็ลงบ้าง แล้วก็ลงบ้าง แล้วก็ขึ้นบ้าง อันนี้ก็จะเป็น ค่าการทำงานของไตที่เป็นจากผลของการตรวจเลือดแต่ละครั้งที่เขาจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ หมอก็ขออนุญาตยกตัวอย่างของสำหรับผู้ป่วยท่านหนึ่งละกันนะคะ อันนี้ก็เป็นผลเลือดของผู้ป่วยจริงเช่นกันนะคะ ก็อันนี้ในเดือน สิงหาคมนะคะ จะเห็นว่าค่าครีเอตินีนค่ะได้ 1.7 ใช่ไหมคะ แล้วก็ GFR ก็ได้ 25 นะคะ พอมาเป็นเดือน 9 นะคะ ก็คือเดือนกันยาค่ะ ค่าครีเอตินินจาก 1.7 มาเป็น 1.9 นะคะ อันนี้ต้องควบคู่กับการที่หมอต้องดูคนไข้ด้วยนะคะ สมมติว่ามีเจ็บป่วยไม่สบาย มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจจะต้องแปลความในกรณีพิเศษ แต่ถ้าเกิดว่า ผู้ป่วยท่านนี้ค่ะ หมอนัดมาตรวจนะคะ แล้วก็ทุกอย่างแข็งแรงสบายดีนะคะ ดูท่าแล้วจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอย่างเงี้ย หมอก็จะแปลความให้คนไข้ด้วยความสบายใจนะคะ ว่าอย่างเงี้ยไตของท่านยังเท่าเดิมนะคะ แล้วก็นัดมาตรวจซ้ำค่ะ พอมาตรวจซ้ำในเดือน 10 เห็นไหมคะ จาก 1.9 ก็ลงไป 1.8 ค่าเปอร์เซ็นต์ไตจาก 21% ก็ ขึ้นมาเป็น 23% อันนี้ก็ไม่ได้บอกให้คนไข้ดีใจนะคะ หมอก็เรียกว่าก็เท่าเดิมก็คือถือว่าชะลอการเสื่อมของไตได้ในระดับที่น่าพอใจนะคะ พออีก 1 เดือนถัดมาค่ะ นัดมาดูอีกนะคะ จาก 1.8 ขึ้นมาเป็น 2 อันนี้ถ้าเกิดบางท่านแปลความก็จะตกใจแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยค่าไตจาก 1.8 ขึ้นไปเป็น 2 แล้ว เปอร์เซ็นต์ไตจาก 23 ลงไปเป็น 21 อีกแล้ว ก็ต้องตกใจแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็หมอดูเองกับผู้ป่วยนะคะ ก็ คนไข้ของหมอก็แข็งแรงสบายดีเท่าเดิมนะคะ หมอก็จะ ปรับยาในเรื่องอื่นๆนะคะ เช่นมีเรื่องซีดไหมค่าเกลือแร่เป็นยังไงนะคะ ดูความดันดูน้ำตาลของหมอไปนะคะ จะไม่ได้มายุ่งกับค่าการทำงานของไตค่ะ หลังจากนั้นหมอก็นัดมาดูตามนัดก็จะเห็นว่า ค่าการทำงานของไตเขาก็ลงมาอีกแล้วนะคะ 1.8% ไตก็ขึ้นมา 23 นะคะ ก็จะเห็นว่าค่าขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ สุขภาพก็แข็งแรงสบายดีนะคะ ยืนยันกับตัวเองว่าสุขภาพก็แข็งแรงสบายดี ไม่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลย ปริมาณปัสสาวะก็ยังออกปกติดีนะคะ ไม่บวม แล้วก็ไม่ได้มีการที่ไป หาสูตรยาบำรุงอาหารเสริมสมุนไพรอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าค่าไตเป็นในลักษณะนี้ค่ะ บางทีก็สูง แล้วบางทีก็ต่ำ แล้วบางทีก็ต่ำ แล้วบางทีก็สูง ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยค่ะ ใจของเราเวลาที่ไปตรวจแต่ละครั้งอะค่ะ หมอก็คิดว่าถ้าเกิดพอค่าไตดีขึ้น แล้วหมอก็จะบอกอันนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็พออีกครั้งนึงก็จะต้องมาเสียใจ แล้วก็ดีใจ แล้วก็เสียใจ อันเนี้ยก็จะ กลายเป็นใจที่เหมือนกับกระเพื่อม <laughs> แล้วก็เหนื่อยตลอดเวลานะคะ ในผลเลือดในลักษณะทั้งผู้ป่วย2รายที่หมอจะแปลความให้ฟังวันนี้ค่ะ หมอแปลความว่าค่าการทำงานของไตก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เท่าๆเดิมนะคะ เป็นการชะลอการเสื่อมของไตที่ก็ค่อนข้างจะเป็นไปตามเกณฑ์ค่ะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าบางทีนะคะ 1 ปีผ่านมาค่ะ ดูตั้งแต่เดือนมกรานะคะ ไปชนเดือน ธันวาอย่างเงี้ยค่ะ บางทีค่าการทำงานของไตเหนื่อยทั้งปีเลยใช่ไหมคะ พอเดือนนึงเอาหมอนัดมาเอาค่าไตเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลงเงี้ยเหนื่อยทั้งปีเลยสุดท้าย พอมาชนรอบครบ 12 เดือน ค่าการทำงานของไตก็กลับมาเท่าเดิมนะคะ ใน วิดีโอนี้หมอก็ตั้งใจจะทำให้สำหรับผู้ป่วยหลายรายเลยนะคะ ที่ผลการทำงานของไตของท่านนะคะ ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ทรงๆ แล้วก็ ชะลอการเสื่อมของไตได้ค่อนข้างดีนะคะ คุณหมอที่ดูแลท่านนะคะ ก็ได้จัดยาแล้วก็ได้ดูแลท่านได้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมอยู่แล้วนะคะ ที่จะเพิ่มเติมที่หมอจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือ อยากให้ท่านเหมือนกับว่าพอไปดูในรายละเอียดแล้วก็แปลความเข้าใจผิดอะค่ะ ก็จะเหนื่อยแบบคนไข้ที่หมอดูแลเนี่ยค่ะ คนไข้ก็จะแบบดีใจเสียใจดีใจเสียไปเสียใจตลอดเวลานะคะ ซึ่งหมอก็ได้แนะนำเบื้องต้นไปแล้วนะคะ ว่าการแปลผล ที่ควรจะเป็นอย่างไรค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะ สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมล สวัสดีค่ะ